มีน้องๆถามมาว่าพี่นราคะถ้าหนูไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศไทยเนี่ยมีผลหรือไม่คะสำหรับการสมัครงาน พี่เชื่อว่าคำถามเนี่ยจะเป็นคำถามที่ติดอยู่ในใจใครหลายๆคนเลยซึ่งสำหรับพี่นะคะมันไม่มีผลเลยค่ะน้องๆสำหรับการสมัครงาน ก่อนอื่นต้องเอาจากประสบการณ์ตัวเองก่อนเนาะมาแชร์ก็คือว่าพี่จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะตอนนั้นพี่ไปสมัครสายการบินอันดับหนึ่งของโลกแล้วพี่ก็มีคำถามนี้ติดอยู่ในใจพอๆกันกับน้องๆเลยค่ะว่ามีผลชัวร์ๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่พี่ทราบก็คือว่า คนที่ไปสมัครสายการบินแบบนี้จะเป็นดาวมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยอย่างเช่นจุฬาธรรมศาสตร์หรือว่า เอ แบค หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่พี่มองว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นเด็กรามที่จบคณะมนุษยศาสตร์ไม่น่าจะได้แต่น้องๆคะเชื่อไหมคะว่าคณะกรรมการเขาไม่ได้ดูจากสถานที่จบอย่างเดียวเพราะตอนที่พี่ไปสัมภาษณ์เนี่ยมีผู้หญิงข้างๆพี่เขา present ตัวเองได้ดีมากจบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งแล้วก็พูดได้ห้าภาษาคือทุกอย่าง perfect มากและกรรมการบอกว่าเอิ่มอันนี้พี่ได้เข้าไปอยู่ในในองค์กรสักพักใหญ่ๆนะคะพี่ก็เข้าไปถามเพราะพี่จำคนที่สัมภาษณ์ได้คือรู้จักแล้วก็สนิทกันพี่ถามเขาว่าทำไมเขาไม่เลือกอีกคนนึงล่ะคะเขาบอกว่า คนเราอ่ะถ้าจะทำงาน service อ่ะต้องทำตัวให้น้ำไม่เต็มแก้วเพื่อที่ทางบริษัทเนี่ยสามารถสอนแล้วก็เพิ่มเติมในสิ่งที่บริษัทอยากจะให้เป็น way ของเขาได้ นั่นก็คือเหตุผลที่เขาเลือกพี่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นแอร์ก็คือว่ามันต้องมีความ humble ต้องมีต้องมีความที่แบบทำงานหนักแล้วถ้าเราเป็นทุกอย่างแล้วเรา present ตัวเองว่าเราเป็นทุกอย่างแล้วแล้วเขาจะสอนอะไรเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะมาบอกกับน้องๆให้หายกังวลจากประสบการณ์ตรงของพี่เลยว่าชื่อมหาวิทยาลัยไม่มีผลอย่างแน่นอนค่ะอันนี้พี่นรารับประกันเพียงแค่ว่าน้องๆต้องพัฒนา skill ภาษาแล้วก็บุคลิกภาพดีๆแล้วยังไงมีอะไรให้พี่ช่วยเหลือสามารถติดต่อมาได้นะคะติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย